ดูต่อครับ เก็บขอบข้างนะครับ อันนี้คือเก็บขอบข้าง อันนี้ก็เก็บขอบข้างทั้งหมดครับ แสดงว่า 2-3 วันนี้เขาจะเก็บขอบข้างเห็นไหมครับขอบข้างเสร็จแล้ว โอ้โชคดีนะแดดออกนะครับ มีฝนตกแค่ 2-3 วันที่ผ่านมาครับ อันนี้เก็บขอบข้างนะครับเก็บขอบข้าง เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับความเรียบร้อย ที่ช่างทำ เก็บขอบข้างนะครับ แล้วก็อันนี้ เก็บขอบข้างทั้งหมดเลยครับเห็นไหม อันนี้ช่าง เก็บขอบข้างนะครับแล้วก็ มีโบกตรงเสาหลัก จริงๆงานฉาบเนี่ยก็ค่อยๆทำไปเนาะ มันเป็นงานละเอียดนะครับ ก็แสดงว่าเสาข้างในเขาค่อยเก็บเนาะเพราะว่าเสาข้างในมันอยู่ในบ้านมันทำตอนไหนก็ได้ตอนนี้แดดออก เขาก็ทำข้างนอกก่อนนะครับ ถ้าปูนเหลือเขาก็มาใส่บันไดนะคะณจุดนี้ จริงๆบันไดเดี๋ยวจะมีราวบันไดอยู่นะครับ แสดงว่างานวันนี้ของช่างก็คือเก็บขอบข้าง เก็บขอบข้างนะครับ อันไหนปูนเหลือเขาก็ไปโปะข้างใน เก็บขอบหมดแล้วนะครับก็แสดงว่าถ้าเก็บขอบข้างต่อไปก็ น่าจะเป็นข้างในบ้าน คิดว่าเสาในบ้านน่าจะเป็นลำดับต่อมา เสาในบ้านน่าจะเป็นลำดับต่อมา และตรวจงานทุกมุม วันนี้มุมนี้เสร็จแล้ว มุมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แห้งแล้วด้วย แล้วมดก็มาแล้วด้วย มาไวขึ้นอย่างนะมดเนาะ มดมาไวบักครับ อันนี้ก็รอบนี้เสร็จนะ สงสัยแดดออกด้านนี้เยอะนะ เขาก็ทำตรงนี้นะครับ อันนี้ช่างเขาก็ทำยึดเอาไว้เก่งเนาะ เขาก็รู้ว่าอันนู้นอันนี้ต้องทำอะไร โอ้วันนี้ได้ผนังเยอะเลยครับ วันนี้ได้ขอบนี้ ขอบนี้ก็เรียบร้อยดีขึ้นครับ พรุ่งนี้น่า นี่ไงขอบ อันนี้ก็เก็บเหมือนกันครับ ขอบอันนี้เขาก็เริ่มทยอยเก็บละนะครับ นี่เลยนะครับ แต่บ้านมันหลังใหญ่นะก็ฉาบก็น่าจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์เลย แต่ถ้าเกิดว่าช่างขยันทุกวันก็ไม่มีปัญหา นี่เลย เก็บขอบนะครับ เก็บขอบ แล้วก็มีเอาปูนโปะไปชั้นหนึ่งนะครับ ในบางจุดนะที่เขาใส่เขาเรียกอะไรวะเหล็กนะเหล็กดัดมั้ง เอิญมาถือขึ้นกันครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เก็บขอบก็แสดงว่าเดี๋ยวเขาก็คงทยอยฉาบข้างนอกนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาก็โปะบางส่วนไว้ข้างนอกนะอ๋อวันนี้อุปกรณ์เยอะมากนะอันนี้คือช่างเขาต้องไปฉาบข้างนอก ตอนนี้ช่างเริ่มตั้งโครงแสดงว่าพรุ่งนี้โอป้าคิดว่าเขาน่าจะฉาบทั้งหมดครับ เพราะว่าแดดดีดูฟ้าดิโล่งมากเลยนะเขามาตั้งเนี่ยเหล็กอยู่ตรงเนี้ยก็ต่อไม้ด้วย ก็แสดงว่าน่าจะฉาบข้างนอกก่อน ข้างในทำทีหลังนะครับ นี่เลย เพราะว่าเขาตั้งโครงเหล็กไว้อย่างแรงนะครับและนี่ก็เป็นอัปเดตบ้านในวันนี้นะครับ ตรวจบ้านไปพร้อมๆกับโอป้านะครับ และเจอกันในคลิปหรือไลฟ์สดหน้าครับ สวัสดีครับ